นี่เรามาเปิดกุสมเด็จพุทธคุณนะครับ ปีพ.ศ. 2520 ครับ ก็ 26 ปีมาแล้ว เป็นสมเด็จพุทธคุณสังเวช พระวัดราชนัดดาวรวิหารนะครับ ข้างในก็จะเป็นแผ่นเนื้อทองนะครับ เราก็จะมาแกะดูกันข้างในนะครับ ครับด้านหลังก็จะมีสังเว มีอยู่สังเวนะเวทโทษนะครับที่ออกเสียงไม่ถูก สังนีนยเวทอะไรเนี่ยทำนองนี้ครับ ด้านข้างนี้ก็ เคลือบอันนี้เป็นต้นแบบเลยนะครับ พอดู นี่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยครับ ว่างก็เลยเอามาให้ดู ถ้าไปเจอที่ไหนก็เอามาเป็นเทียบเป็น พระเครื่องที่เป็นพระครูได้เลยนะครับเพราะอันนี้รับรองว่าเป็นของแท้แน่นอนครับ สวัสดีครับ